ลูกค้าเยอะวันไหนอะ
ก็ทุกวันนะจ๊ะพอช่วงนี้จะได้หน่อย
เหรอ
ช่วงหน้าทุเรียนก็จะพอได้หน่อย
อ๋อ เจ๊ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
ไอเรามันสายก๋วยเตี๋ยว แต่วันนี้เรามันจะมารีวิวทุเรียนนะ อันนี้
75กับ85ค่ะ75 8
75นะครับทุกคน เจ๊มีกี่ไร่
มีไม่เยอะเหมาสวนเขา
ผมเหมาสวนของจีนจ้ะ เอาเนื้อสีลูกส่งจีน
อันนี้ 75
75ต่อ 70 ขายเลยครับ
อ๋อต่อ 70
ขายเลย
อันนี้บอกราคาต่อเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องมาต่อยาก
เรียบร้อย
หาแกต่อให้เรียบร้อยเลย
นี่
เลยนี่
อ่อนรับประกันคืนทุกเม็ด
ผมขายยกเข่ง80กิโลละ70
ว้าวชะนีฮะโล40 บาทครับ40 บาท
อย่างนี้ขายของ
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้
ขายถูก เมียคนที่สามลูกของเมียคนที่สามนี่
นี่พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ดูหน้าดูหน้านี่
เหมาไปหรือเอามา
สวนเอง
สวนตัวเอง มีเมียกี่คนเนี่ย
มีคนเดียวขายแล้วก็ซื้อรถใหม่เอามาขายอีก
ทุเรียนเขาเรียกมาสวยไหมแก่ไหมอ่อนไหม
อ๋อ
ขายเท่าไหร่ตกลงราคาได้ก็ไปลงได้
ไปครับกินอีกฟินอ่ะ ถ้าจะให้คำว่าความสดใหม่อะครับทุกคนไปครับ